หลาย ผู้พร้อมเพรียงกันจนเอาชนะเสือโคร่งตัวร้ายกาจได้ หมูพร้อมเพรียงกันแท้ๆจึงพ้นภัยจากความตาย ในเมืองพาราณสีมีช่างไม้คนหนึ่งเข้าไปในป่าเพื่อหาไม้มาทำเสา เขาได้เห็นลูกหมูตัวหนึ่งตกลงไปในหลุม จึงช่วยอุ้มขึ้นมาแล้วก็นำกลับไปบ้านของตน ชาตินั้น พระพุทธเจ้าของเราเกิดเป็นรุกขเทวดา คือเทวดาประจำต้นไม้ ต่อมาได้เห็นลูกหมูนั้น นำพวกสู้กับเสือโคร่งจนชนะ จึงได้กล่าวยกย่อง ช่างไม้หลังจากนำหมูไปถึงบ้านแล้ว ก็เลี้ยงดูเป็นอย่างดี จนหมูนั้นเติบโตมีร่างกายแข็งแรงล่ำสัน และมีเขี้ยวยาวโง้ง แต่ถึงอย่างไรหมูนั้นก็ไม่ดุร้าย ตรงกันข้ามกลับเรียบร้อยมีเมตตากรุณาต่อสัตว์ผู้อ่อนแอกว่า ชาวบ้านตั้งชื่อให้มันว่า หมูวันทกี แปลว่าหมูของช่างไม้ หมูวันทกีเป็นหมูแสนรู้ ช่วยเหลืองานทุกอย่างของพวกช่างไม้ โดยเฉพาะเวลาที่ช่างไม้จะเลือกไม้ ก็จะไปเอาปากพลิกท่อนไม้ให้ และคอยสังเกตดูว่า ช่างไม้ต้องการเครื่องมืออะไร ในบรรดามีดขวานสิ่วและค้อน หากรู้ว่าช่างไม้ต้องการก็จะไปคาบเครื่องมือชนิดนั้นๆมาให้ และเวลาที่ช่างไม้จะตีเส้นที่ท่อนไม้ ก็จะเอาปากคาบที่ปลายด้ายดำแล้วก็ลากไป เพราะความแสนรู้นี่เอง ทำให้หมูเป็นสัตว์น่ารัก ช่างไม้กลัวว่าถ้าอยู่ในหมู่บ้านต่อไปจะเกิดอันตรายได้ จึงบรรทุกเกวียนแล้วก็แอบไปปล่อยในป่าที่มันเคยอยู่มาก่อน หมูเข้าใจถึงความประสงค์ของช่างไม้ได้ดี จึงไม่แสดงอาการเสียใจอันใด มันเที่ยวหาที่เหมาะสมที่มันพักอยู่ได้ ก็พบซากเขาแห่งหนึ่ง ซึ่งมีรากไม้และผลไม้ที่กินเป็นอาหารได้อุดมสมบูรณ์ ที่สำคัญก็คือมีหมูหลายร้อยตัวมาอาศัยอยู่ หมูวันทกีเป็นหมูที่มีเสน่ห์ พอหมูเหล่านั้นเห็นแล้วก็เกิดมิตรจิตอยากคบหาสมาคม จึงพากันมาหาแล้วก็ทักทาย อ้าวเพื่อนมาจากไหนล่ะ พวกหมูร้องทักด้วยความยินดี มาจากหมู่บ้านในเมือง หมูวัฒกีร้องตอบ ข้าพเจ้าเที่ยวตามหาพวกท่านอยู่ ดีแล้วที่มาพบ เราเป็นพวกเดียวกันต้องอยู่ด้วยกัน ข้าพเจ้าว่าที่นี่แหละ เหมาะเพราะร่มเย็นดี และอาหารการกินก็สมบูรณ์ ที่นี่ร่มเย็นอย่างเพื่อนว่าจริง แต่ก็มีอันตรายอยู่เหมือนกันนะ หมูเหล่านั้นแบ่งรับแบ่งสู้ รู้ ข้าพเจ้ารู้ว่ามีอันตราย เพราะสังเกตเห็นได้จากพวกท่าน ซึ่งอยู่ในที่นี้มีอาการกินสมบูรณ์แท้ๆ ยังซูบผอมเหมือนกับไม่มีเลือดไม่มีเนื้อ ที่นี่มีอันตรายอะไรหรือ หมูวันทกีถามหมูเหล่านั้น หมูเหล่านั้นต่างพากันอึกอักไม่กล้าพูดความจริง แต่เมื่อหมูวันทกีรบเร้าหนักเข้าจึงยอมเปิดเผย มีเสือตัวหนึ่งมักจะมาจับพวกเราไปกินตอนเช้าอยู่บ่อยๆ มันมาตัวเดียวหรือว่ามาหลายตัว ตัวเดียวเท่านั้น ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ยาก เพื่อนจะทำอะไรหรือ ข้าพเจ้าจะจับเสือ แต่ขออย่างหนึ่ง คือขอให้พวกท่านทำตามคำขอร้องของข้าพเจ้า พวกหมูรับคำของหมูวันทกีด้วยความยินดี จากนั้นหมูวันทกีก็พาหมูเหล่านั้นออกไปสำรวจดูชัยภูมิที่เหมาะสม เพื่อเตรียมไว้สู้กับเสือโคร่ง ในที่สุดก็พบสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งเหมาะมาก จึงวางแผนการต่อสู้ทันที หมูวันทกีได้แบ่งหมูออกเป็นพวกพวกคือ พวกลูกหมูกับพวกแม่หมูให้อยู่ตรงกลาง ถัดออกมาก็เป็นพวกหมูตัวเมียรุ่นสาว ถัดออกมาเป็นหมูหนุ่มแรกรุ่น ถัดออกมาก็เป็นหมูแก่ ถัดออกมาเป็นหมูหนุ่มใหญ่ที่มีเขี้ยวยาวแข็งแรง สามารถต่อสู้กับศัตรูได้ โดยจัดหมูเหล่านั้นเป็นพวกพวก พวกละสิบถึงสามสิบตัว เรียงรายรอบกันไว้ตามลำดับ ครั้นจัดให้หมูอยู่เรียงรายเป็นกลุ่มได้แล้ว หมูวันทกีก็คิดแผนต่อไป คือให้ขุดหลุมกลบขนาดเล็กหลุมหนึ่งขึ้นข้างหน้าเนินที่ตัวเองยืนอยู่ ส่วนตรงข้างหลังให้ขุดหลุมใหญ่อีกหลุมหนึ่ง ซึ่งมีขนาดเท่ากระด้งลาดหลุมลึกลงไปตามลำดับเหมือนหน้าผา จากนั้นก็ให้จัดการ ให้หมูนักรบประมาณเจ็ดสิบตัว ยืนเรียงรายตามจุดต่างๆ ที่ตนเองและพวกหมูยืนอยู่ รุ่งเช้าเสือโคร่งตื่นขึ้นมาพอได้เวลาก็รีบไปยืนที่เชิงเสา ซึ่งหันหน้าไปทางที่พวกหมูยืนอยู่ พร้อมทั้งเบิ่งตาขึ้นมองหมูเหล่านั้น หมูวันทกีเห็นดังนั้นก็สั่งให้หมูทั้งหลายมองจ้องไปที่เสือโคร่งบ้าง พวกเราไม่ต้องกลัว เห็นเสือโคร่งทำอะไรก็ให้ทำตามอย่าง หมูวันทกีบอกเพื่อนหมู ดังนั้นนอกจากมองจ้องตอบเสือโคร่งแล้ว หมูเหล่านั้นเห็นเสือโคร่งอ้าปากหายใจ ก็อ้าปากหายใจบ้าง เห็นเสือโคร่งถ่ายปัสสาวะ ก็ให้ถ่ายบ้าง เสือโคร่งรู้สึกแปลกใจ ที่ได้เห็นหมูเหล่านั้นทำอย่างนั้น เมื่อก่อนหมูพวกนี้เห็นเราแล้วก็ตกใจกลัวถึงขนาดที่จะหนีก็หนีไม่ออก แต่วันนี้ นอกจากจะไม่หนีไม่กลัวแล้วก็ยังแสดงท่าทีท้าทายเสียอีก แถมยังทำเลียนแบบเสียด้วย เสือโคร่งคิดพลางใคร่ครวญหาเหตุผล ในที่สุดก็สรุปได้ว่าที่เป็นเช่นนั้นเพราะพวกหมูมีผู้จัดการดี ซึ่งถ้าเราไปก็คงสู้ไม่ได้ เมื่อคิดได้ดังนั้นเสือโคร่งจึงกลับไปที่อยู่ของตนตามเดิม เสือโคร่งอาศัยอยู่กับฤาษีองค์หนึ่ง ฤาษีองค์นี้มีจริยวัตรไม่เรียบร้อย ชอบกินเนื้อสัตว์ที่เสือคาบมาแบ่งให้ เช้าวันนั้นเห็นเสือโคร่งกลับมาตัวเปล่า จึงถามถึงเหตุผล ซึ่งเสือโคร่งก็ตอบให้ทราบตามความเป็นจริง ไม่มีอะไรน่ากลัวหรอก หมูพวกนั้นกระจอกจะตาย หากเจ้าแค่ส่งเสียงขู่วิ่งเข้าใส่ มันก็จะตกใจแตกหนีไปเอง ฤาษีปลอบใจให้เสือโคร่งคิดสู้ ฤาษีถ้าจะพูดถูก เสือโคร่งชักฮึกเหิม และก็รีบหวนกลับไปยืนอยู่ที่เชิงเขาตามเดิม หมูเหล่านั้นเห็นแล้วก็ร้องบอกให้หมูวันทกีทราบ พวกท่านไม่ต้องกลัวหรอก คราวนี้ข้าพเจ้าจะจับมันเอง หมูวันทกีปลอบหมูเหล่านั้นมิให้ตกใจ ฝ่ายเสือโคร่งเห็นพวกหมูจ้องหน้าใส่ตน ก็รู้สึกโกรธ และรู้ทันทีว่า หมูวันทกีนั่นแหละ ที่เป็นผู้จัดการให้หมูเหล่านั้นไม่กลัวตน จึงคำรามและกระโดดใส่ทันที ขณะนั้น หมูวันทกีมายืนอยู่ระหว่างหลุมสองหลุม พอเห็นเสือโคร่งกระโดดใส่ตน ก็พลิกตัวหลบกระโดดลงไปในหลุมเล็ก ซึ่งอยู่ข้างหน้าตน ส่วนเสือโคร่งกระโดดมาเร็วและแรง ก็กระโดดตกลงไปในหลุมด้านหลัง ซึ่งขุดตามขวาง แล้วก็ติดอยู่ในหลุมนั่นเอง จากนั้น หมูวันทกีก็รีบขึ้นมาจากหลุม แล้วก็วิ่งใส่เสือโคร่งอย่างฉับไว พร้อมทั้งเอาเขี้ยวงับลงไปที่ขาอ่อน แล้วก็กัดเนื้อฉีกขาดลึกจนถึงไต เสือโคร่งเจ็บปวดมาก หมูวันทกีก็ไม่ปล่อยโอกาสให้เสียเปล่า รีบกระชากเหวี่ยงเสือโคร่งให้ตกลงไปนอกหลุม พลางร้องบอกให้พวกหมูมาช่วยกันจับศัตรู พวกหมูเห็นเช่นนั้นต่างก็กรูกันเข้ามาแย่งเนื้อเสือกินกัน ยังยังไม่หนำใจ พวกหมูคำรามแยกเขี้ยวพลาง ทำไมยังไม่หนำใจล่ะ หมูวันทกีชักสงสัย ฆ่าเสือโคร่งตัวเดียวไม่พอหรอก มันต้องฆ่าฤาษีด้วย เพราะฤาษีนั่นเองเป็นตัวการ ตัวการสำคัญที่สั่งเสือโคร่งมาฆ่าพวกเรา หมูวันทกีเมื่อได้ทราบดังนั้นก็รีบไปกับพวกหมู ฝ่ายฤาษีเห็นเสือโคร่งยังไม่กลับ ก็เดินมา หมายจะดูสถานการณ์ แต่พอไม่เห็นฝูงหมูป่ามากันมาก จึงรีบหอบบริขารหนี เพราะรู้ว่าตนเองไม่ปลอดภัยแน่ พวกหมูก็พากันวิ่งกวดไปติดๆฤาษีเห็นว่าหนีไปไม่พ้นแน่ จึงวิ่งขึ้นต้นไม้ หมูวันทกีก็ร้องสั่งลูกหมูทั้งหลาย ให้ช่วยกันล้อมต้นมะเดื่อไว้ และบอกให้ทำตามที่ตนสั่ง คือให้พวกแม่หมูไปเอาน้ำมาราดโคนต้นมะเดื่อ ให้พวกหมูรุ่นแรกรุ่นเอาปากขุดดิน ให้พวกหมูหนุ่มใหญ่ เขี้ยวยาวกัดรากมะเดื่อ หมูเหล่านั้นทำตามที่หมูวัฒกีสั่ง ทุกประการ ไม่ช้าต้นมะเดื่อทั้งต้นก็ล้มคลืนลงมา พวกหมูที่ยืนเรียงรายล้อมต้นมะเดื่อก็กรูกันเข้าไปงับฤาษี แล้วก็กระชากลงมานอนอยู่บนพื้นดิน แล้วก็ช่วยกันกัดกินเนื้อจนถึงกระดูก หมูทั้งหลายต่างดีใจมากที่พวกหมูวันทกีนำพวกตนสู้กับเสือโคร่งและฤาษีโกงจนชนะ จึงพร้อมใจกันแต่งตั้งหมูวันทกี เป็นราชาของพวกตน และแต่งตั้งหมูสาวนางหนึ่งให้เป็นมเหสี นับแต่นั้นมา ฝูงหมูภายใต้การปกครองของหมูวันทกีก็ต่างอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ชาดกเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการเตรียมตัวให้พร้อมไม่ประมาท แม้ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ที่เสียเปรียบ ก็สามารถพลิกสถานการณ์มาเป็นผู้ชนะได้ เหมือนหมูวันทกีกับเพื่อนหมูต่างเสียเปรียบเสือโคร่ง แต่เมื่อเตรียมตัวต่อสู้ก็เอาชนะเสือโคร่งได้อย่างราบคาบ
ฝากกดไลค์กดแชร์และติดตามช่องพระเครื่องไทยด้วยนะครับ